สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พบกับพวกเรา จี แอน
จอย
in Las Vegas ครับผม คุณจอยมีเมนูอะไรมานำเสนอครับผม
วันนี้เรามีปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะ วันนี้เราจะทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ
วันนี้จะทำปอเปี๊ยะครับผม ว้าว ไปชมกันเลย เราได้กะหล่ำปีมาครับผม นี่กะหล่ำปีหัวใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวเราจะปอกล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะ โอเคครับ และนี่ครับ สำหรับกระต่ายครับ อาหารกระต่าย <laughs> แครอทครับ ใช้สองหัวนะ ส่วนผสมสามอย่างมาแล้วครับ นี่กะหล่ำปีแครอทเห็ดหอม คุณจอยกำลังหั่นเห็ดนะ จัดไป
เอาเต๋าหรือไม่เต๋าคะ
เอาแบบนั้นแหละค่ะไม่ต้องเต๋าละ
แบบนี้เลยนะ
ยาวๆแบบนั้นแหละ น่า มา กะหล่ำปีนะ ถ้าไปคาสิโนเขาจะไม่มีอาการนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ได้กะหล่ำปีกับแครอทผสมกันมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้วน้ำมัน olive oil ครับผม ใส่ สามเกลอลงไปสามเกลอครับผมนี่สามเกลอ สามเกลอมีอะไรบ้างสามเกลอ
เอาสามเกลือเท่านั้น รากผักชีกระเทียมพริกไทย
รากผักชีกระเทียมพริกไทยถูกต้องนะครับ
สี่เกลือได้ไหมคะ
สี่เกลอมันก็จะเกินครับผม
เอามันเยอะเกินไปใช่ไหมคะเอาสามก็พอเนอะ
ครับผมมันก็จะเริ่มเยอะเกินครับ เอาแค่นี้พอครับ สามเกลอเอาเหลืองแล้วใส่หมูลงไปครับผม หมูตีลังกาเลย เอาหมูลงไปผัดแล้ว เราไม่ได้ทำสูตรเจนะครับ โอ้ ไม่ต้องจับตรงนี้ ไฟเบาๆลง เดี๋ยวไหม้ก่อน
น้ำมันอีกอะ
พอแล้วครับเดี๋ยวน้ำมันออกจากหมูครับ ใส่เห็ดลงไปก่อนครับเห็ด เห็ดหอมของเรานะ ผัดเห็ดก่อนครับ อ่า แล้วก็จะเป็น กะหล่ำปีก่อนครับ กะหล่ำปีและแครอทก่อนครับผม
มันสั่งไปไฟ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ บู๊ยมันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับไม่เป็นไร ใส่ลงไปเลยครับกะหล่ำปีและแครอทนะ ปู๊ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ครับผม ไม่เป็นไรนะชีชี อ่าทีนี้เราก็จะ ผัดครับ โอ้โห ใหญ่มากกะหล่ำปีฉัน อืม เดี๋ยวเราไปห่อในแผ่น แผ่นห่อมันก็จะเข้ากันเองครับ เอาเห็ดหอมน้ำมันหอยนิดหน่อยแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ปรุงรสครับผมปรุงรสลงไป ต่อด้วย ผงปรุงรสครับ
ไม่เหรอ
ผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนนะพูนๆครับ เอาสองก็แล้วกันบุ๊แถม ครับผมจากนั้นก็จะเป็นน้ำมันงา น้ำมันงาและ เหล้าจีนครับ อันนี้เป็นเหล้าจีนนะครับโอ้น้ำมันงาอันนี้น้ำมันงาเมื่อกี้เหล้าจีนโอ้ ครับเพิ่มความหอมของ ของเครื่องนะครับ
วุ้นเส้นเหรอคะ
อ่าขั้นตอนนี้เอาวุ้นเส้นมาใส่ได้เลยครับผม เอาวุ้นเส้นมาใส่เลยวุ้นเส้นวุ้นเส้น อ่า ง่ายมากครับผัดเครื่องเฉยๆเนี่ย โอ้ได้เยอะนะนี่นะ นะ
เยอะ
เยอะมากเยอะมาก หอมนะนี่ วุ้นเส้นวุ้นเส้น อ่า ง่ายมากครับผัดเครื่องเฉยๆเนี่ย โอ้ได้เยอะนะนี่นะ นะ
เยอะ
เยอะมากเยอะมาก หอมนะนี่ อ่ะไปห่อกันดีกว่า เอาแล้วครับพี่น้องครับ มา
น่ากินจัง
อุปกรณ์ทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะครับ
น่ากินจัง
น่ากินจังใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราก็จะมาห่อเกี๊ยวครับเฮ้ยไม่ใช่ ห่อปอเปี๊ยะครับพี่น้องไม่ใช่ห่อเกี๊ยวนี่ แผ่นอย่างนี้เราต้อง เอากระดาษ ปิดไว้ก่อนนะ
มันแห้งเหรอคะ
กันมันแห้งครับผม
อ๋อ
แน่ ซูมได้ไหม
หนูว่ามันโอเคแล้วนะกล้องเนี่ย ซูมเหรอ อืมหนูตั้งไว้โอเคได้
อ่ะ เอาละครับเราห่อเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราไปทอดกันครับ เนี่ยส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้นะ ครับผม ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปทอดครับผม เอาละครับ เรามา ทอด น้ำมันกำลังจะร้อนนะรอสักครู่ครับ <laughs> น้ำมันโอ้ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนแล้วครับ ใส่ลงไปเลย น้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไป อ่ากะว่ามัน เหลืองก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ข้างในมันสุกแล้วอ่ะ แป้งเหลืองก็ใช้ได้ครับผม แค่นี้ก่อน อืม โอ้ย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 เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตก อืมพองนะมันพองนะ มันพองขึ้นค่ะ อันนี้ได้แล้วเหรอ
อืมดูดิ
ได้ค่ะได้ได้ได้ ก็พอดีพอดี
เค็มแล้วเค็มแล้ว
เข้มแล้วเนาะ
เข้มมันจะเค็ม
นี่ยัง
ได้แล้ว
ขาวๆอยู่เลย
พอขึ้นมาอีกมันก็จะเหลืองเข้มขึ้นอีก
เรียบเลย โอ้โห เป็นไงครับผม นี่ สุดยอดไหมครับอ่าไปเราไปจัดจานกัน มามุมนี้ อุ้ยเสิร์ฟให้คุณจอยแล้วครับผมเอาชิมสิคะ
หนูคือผู้โชคดี
เป็นยังไง หนูเป็นผู้โชคดี อันที่มันไม่กรอบใช่ไหม
อืม
อร่อยใช่ปะ
อร่อย
อืม
ได้กลิ่นพริกไทยด้วยนะ
นั่น มีกลิ่นพริกไทยด้วย
อือฮึ ร้อน
ร้อนระวังกันแล้วกัน
อือฮึ
โอ้ยอร่อยนั่นน่ะนั่นโอ้ย
อืมอร่อย
อ่า อยากชิมจังเลยอ่ะ
ได้กลิ่น พริกไทย
อืมกลิ่นพริกไทยด้วย
กับเหล้าจีนนิดๆเบย
นั่นมันมีกลิ่นมันมีกลิ่น กลิ่นอายของอาหารจีน ไหหลำ
อือฮึ แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
เบอร์ น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมน้ำจิ้มไก่นะ
ออกหวานหวาน ตัดดี
มันตัดดีนะ
อือฮึ
อื
อือหือ
ม แซ่บเวอร์ใช่ไหมคะ โอ้โห
อร่อย
ปอเปี๊ยะ สูตรอาจารย์จิ แต่คุณจอยชิมครับ อุ้ยเสียงกรอบ
ร้อน มันอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อือฮึ
มันจะกรอบๆนะนี่นะ
อืม มันร้อนแล้วค่ะ เป็นไงคะ
อืม ทำเองอร่อยเอง
กลมกล่อม
กลมกล่อมนะ
อือฮึ
อือ
ได้ค่ะ
น้ำน้ำจิ้มนะ โอ้ย
อุ้ยเสียงกรอบ
มาครับพี่น้องครับ กินให้พี่น้องเมืองเนาะ
ผ่านครับ
แซ่บๆ
เด็ด อืม
อืม ให้คุณจอยกิน มาชิมต่อครับผม เงิน <laughs> มีความสุขหลาย
อืม
อือหือ
อร่อยนะน้ำจิ้มมันก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
อือฮึ มันเข้ากันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ครับผม นั่น
อือหือ
อืม
เด็ด
เด็ดนะรสชาติกลมกล่อมพอดีนะ
อือหือ ถูกใจใช่เลย
ถูกใจใช่เลยนะครับผม
อือหื อ แจ่ม
งาบเบย อู้นะโอ้โหเสียงกรอบ เอาละครับ ลำลาพี่น้อง เคี้ยวให้หมด โอ้โห เคี้ยวให้หมดแล้วก็ลำลาพี่น้องครับ
ร้อน
<laughs> ร้อน ใจเย็นครับ อาดเขาแสบทั้งร้อนทั้งแสบมันหายร้อนแล้ว
อืม ไปลวกลิ้นอยู่นะ
อ่ะ อร่อยมากครับผม สุดยอดนะ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปอย่างนี้ครับ อื
อืม
ม อ่ะผมป้อนให้คุณจอยก็แล้วกัน
อีกแล้วเหรอคะ
อือฮึ อ่ะเคี้ยวให้หมดก่อน
เราจะของ
อ่า ให้คุณจอยชิมครับคำนี้ครับ
เอาอีกใช่ไหม อือหื
อื ม
อ
อร่อยละสิ อันนี้ของผมครับ
อือหือ งับหมดเลย
อืม
อร่อย
เอาลำลาพี่น้อง
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและชมคลิปของพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะสำหรับ คลิปต่อไปพวกเราจะพาทำอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อุ้ยแถม
มันอร่อย อือหือกรอบ
อ่า
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อืม อู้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 ไส้ร่วง
ใส่ร่วง
บุ้ยไส้ร่วงวะท่าน มือแล้วกัน อร่อย อือหือ อือหือ